สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะคะใจเย็นนะคะทุกคน นะคะใจเย็นนะคะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ใจเย็นใจเย็นพี่ไม่เป็นไรใจเย็นๆเนาะ
เอออีฟจัดการเลยอีฟ control เลยอีฟ
ใจเย็นๆเนาะ
อ่ะไปเนาะ ยังจ้า ยังจ้าเอาเบิร์ดอีก เบิร์ดพิมพ์หัวอยู่ ยังจ้า ยัง ยัง ไปยังเบิร์ดทีนี้ อ่ะน้องอีฟขออนุญาตเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้นครับ พูดถึงความรู้สึกการสูญเสียครั้งนี้ในชีวิตหน่อยครับ
เอ่อ ความรู้สึกก็คือมันมัน มันมีช่วงเวลาหลายช่วงเวลานะคะที่เรา ที่เราก็รู้แหละว่าสักวันหนึ่งมันก็คง คงคือทุกคนมันจะมีแบบจุดที่เราจะต้องต้องลากัน ถึงเราจะคิดว่าเออเราทำดีที่สุดแล้วเราทำทุกอย่างแล้วเราพร้อมแล้ว มันก็คง ไม่พอ
อืม
นะคะ
แต่คืออย่างที่พี่อีฟบอกว่าช่วงสามปีคือคุณพ่อทานได้น้อยใช่ไหมคะที่ทานยังไงบ้าง
หลายเดือนแล้วค่ะคือคุณพ่อทานได้น้อยมาหลายเดือนนะคะ ก็จะมีเอ่อ จริงๆก็คือตั้งแต่ช่วงช่วงสิ้นปีที่แล้วนะคะช่วงตั้งแต่ก่อนปีใหม่อีกนะคะ แต่เขาก็จะ ดีขึ้นเป็นพักๆคือหมายความว่าบางช่วงก็พอพอเริ่มสดชื่นขึ้นก็จะเริ่มทานได้มากขึ้นหน่อย แล้วก็จะเริ่มทานไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นช่วงที่สลับสลับ
อ่ะอ่ะ
จริงๆช่วงล่าสุดที่ไม่ทานนี่ไม่ได้นานมากนะคะแต่ว่าด้วยความที่ ร่างกายมันก็ ถดถอยเนื่องจากว่าถึงคำว่าทานได้เนี่ย ก็ใช้คำว่าสัก แปดเก้า ช้อนนะคะประมาณนั้นแค่นั้นเองทานไม่ได้ก็คือไม่ทานเลยหรือทานแค่ช้อนสองช้อน นะคะช้อนก็ช้อนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณพ่อก็ ไม่อยากใส่ ทูบนะคะหรือว่าสายในการในการให้ ค่ะเพราะว่าคุณพ่อไม่ชอบนะคะคือในการ พยาบาลดูแลเนี่ย บางคนก็บอกว่าทำไมเราถึงไม่ บังคับล่ะ
อืม
เรา ครอบครัวเราเนี่ยอยากให้ สุดท้ายนี่ยังไงก็ตามนะคะเราอยากให้พ่อมีความสุขที่สุด
อืม
นะคะ บางทีการบังคับจิตใจคนไข้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีที่สุดที่ควรทำนะคะ
คือเลือกในทางที่คุณพ่ออยากทำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สบายใจใช่ไหมคะ
เพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยอีฟก็ยังคิดว่าเราก็ยังโชคดีที่ ที่ได้ทำให้พ่อมีความสุข คือเราได้พยายามทำให้พ่อมีความสุขมากที่สุดนะคะก็คือฝืนใจเขา ไม่ไม่ได้เยอะมากนะคะมันมีบ้างเหมือนกันที่ต้องฝืนใจเนาะอะไรเงี้ยกินยาอะไรเงี้ยแต่ก็ อย่างน้อยวันเนี้ยเราก็ถือว่าเราไม่ต้องมานั่งเสียอกเสียใจว่ารู้งี้เราไม่บังคับพ่อดีกว่ารู้งี้เราไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
น้องอีฟตลอดระยะเวลาการรักษานี่คุณพ่อมีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคอย่างดีใช่ไหมครับ
หมายถึงอะไรนะคะ
หมายถึงว่าตอนกำลังใจในการสู้กับโรค
มีกำลังใจพ่อใจสู้ตลอด
คือมันก็ขึ้นๆลงๆค่ะ เพราะว่าบางทีเขาก็เหนื่อยมากเหนื่อยมากจริงๆนะคะ
อืม
เหนื่อย มัน มัน คือบางคนก็จะเข้าใจว่าพ่อมาป่วยไม่นาน จริงๆแล้วคุณพ่อก็เป็นมาสามปีกว่าแล้วนะคะ
อืม
ทุกช่วงเวลามันก็เหมือนตั้งแต่ ตั้งแต่สามปีที่แล้วเนี่ย มันก็มีหนักบ้างเบาบ้างค่ะ แต่จริงๆก็ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาตลอด มันก็อาจจะมา มา มาในช่วงหลังเนี่ยที่ ที่ต้องมา มารักษาเพิ่มเติม มันก็อาจจะมีผลข้างเคียงค่อนข้างมาก
ช่วงสุดท้ายก่อนที่จะไปโรงพยาบาลเป็นไงคะอาการแล้วก็
จริงๆก็ไม่ได้มีอาการอะไรเพิ่มเติมค่ะ คุณพ่อเนี่ยวันที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ย ก็คือตรงกับวันที่คุณหมอนัดนะคะ แล้วก็ ก็ตั้งใจกันแค่ว่าอยากให้พ่อเนี่ยได้ไปสักสองวันสามวัน เพื่ออย่างเงี้ยค่ะ คือไปให้อาจจะให้ คือเนื่องจากว่าพ่อทานไม่ได้แล้ว คือคราวนี้เขาดูผอมลงเยอะนะคะ ดูเยอะมากเลย ต้นเนี่ยอุ้มแบบอุ้มลอยเลย เบามากนะคะ อีฟก็ยังอุ้มได้เลยเวลาขึ้นเตียง ก็เลย ก็เลยตัดสินใจว่าอย่างน้อยเนี่ย ถ้า ถ้าตรงวันหมอนัดอะเข้าไปแล้วเนี่ย หมออาจจะให้น้ำเกลือหรือให้สารอาหารให้วิตามินอะไรเพิ่มเติมให้เขาสดชื่นขึ้นหน่อย เราก็คิดว่าเออพ่ออาจจะเข้าไปสักวันสองวันเท่านั้นแหละ แล้วก็น่าจะได้กลับบ้านค่ะ แผนก็คือแบบนั้น แต่ปรากฏว่าพอเข้าไปจริงๆเนี่ย เขาก็มีเรื่องของเสมหะนะคะ ที่เหนียวข้นมาก แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยหายใจไม่ออกนะคะ ก็มีการดูดเสมหะ แล้วก็พ่อก็ค่อนข้างแบบ เรียกอะไรอะ เอ่อ นอน นอนราบแล้วไม่สบาย เพราะว่าเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นเรื่องคงเป็นเรื่องที่แบบเขาอึดอัดหายใจไม่ออก เรื่องเสมหะอะไรเงี้ย สุดท้ายก็เลยตัดสินใจดูดเสมหะ ทีนี้ ทีนี้การดูดเนี่ยมันก็คง คงเจ็บ แล้วคงทำให้เหนื่อยนะคะ ประมาณนึงเลยแหละ แล้วก็ความดันก็ตกอะไรเงี้ยค่ะ หมอก็พยายามใช้ยาใช้สารน้ำกระตุ้น
อืม
ค่ะ ก็มันก็ไม่น่า ไม่น่าจะตกขนาดที่ ที่ ที่เขา ที่เขาจะ ที่เขาจะไปนะคะ แต่ก็คิดว่าคงเป็นเพราะว่าความบอบบางของเขาในภาวะที่เป็นอยู่เนี่ยมันมากนะคะ เอ่อ เราอาจจะคิดว่าเออ ไม่น่า ไม่น่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าข้างในเขาคือเขา
อืม
เขาก็คง คงเหนื่อยมากแล้ว
อืม
ค่ะ ก็เลย ก็เลยกลายเป็นว่าความดันก็ ความดันก็ตก แล้วก็ยาก็กระตุ้นไม่ขึ้น
อืม
ค่ะ
ณ ช่วงนั้นพี่อีฟเองได้อยู่เคียงข้างคุณพ่อ
ซึ่งคุณพ่อไหม
ไม่ได้อยู่ค่ะ เอ่อ พอดีก็อย่างที่บอก ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากพอสมควรนะคะ นอกจากพ่อเองอะ คุณแม่ก็ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ เหนื่อยเลยแหละ เพราะว่าพ่อไม่กินแม่ก็ไม่อยากกินค่ะ เขาก็ เขาอยู่ด้วยกันมาเนาะ เขาก็ดูแลกันมา ก็ ตอนที่คุยกันเรื่องว่าหมอนัดคุณพ่อจะเข้าโรงพยาบาล เราก็เลยคุยกันว่าอะถ้างั้นเนี่ย ถ้าพ่อไปแค่วันสองวันเนี่ย เราก็พอดีมีธุระที่จะต้องไปไปคุยงานที่เสม็ดนะคะ ก็เลยคุยกันว่าอ่ะงั้นพาแม่ไปด้วยเนาะ เพราะไม่มีใครอยู่บ้าน ก็คิดว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเอาคุณแม่ไปด้วยละกัน พ่อไปนอนโรงพยาบาลสองวัน กลับมาเราก็ไปรับพ่อกลับบ้าน เราก็ไปคุยงานสองวัน กลับมาก็ไปรับพ่อกลับบ้าน นี่นี่นี่คือที่เราที่เราคุยกัน ขออนุญาตมันหักป่ะคะ มันหลุด
ไม่เป็นไรพี่
แล้วก็ เอ่อ ก็ในวันที่เดินทางนะคะ ในวันที่เดินทางก็คือเช้าเราก็อยู่ส่งพ่อขึ้นรถเรียบร้อย คุยกันว่าโอเคพ่อไปหาหมอนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะ เดี๋ยวไปรับที่โรงพยาบาลนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเค ก็ไม่มีอะไร ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรเหมือนเหมือนทุกวันที่ที่เข้าเข้าออกออกนะคะแต่ด้วยความที่คือปกติแล้วเนี่ยช่วงนี้เราก็เวลาที่ต้องไปเฝ้าไข้เนี่ยเราจะต้องตรวจ
อืม
พี ซี อาร์ ซึ่งก็ตรวจตรวจแล้วเนี่ยเราก็จะผลัดกันเฝ้าทีละแบบห้าวันเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เที่ยวนี้เราคิดว่าแค่สองสามวันอีฟก็เลยบอกว่างั้นให้ผู้ช่วยกับผู้ดูแลไปเฝ้าอีฟจะพาแม่ไปพักผ่อนบ้างนะคะให้เขาได้ไปหายใจหายคอบ้าง ก็โอเคส่งพ่อขึ้นรถช่วงเช้าเสร็จเราก็เดินทางนะคะเราก็เดินทางเราก็โทรคุยกันโทรคุยกันว่าโอเคคุณพ่อได้ห้องหรือยังยังนอนรอห้องอยู่นะรอผลโควิดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคุยกันเป็นช่วงๆก็ดูไม่มีอะไรนะคะดูไม่มีอะไร
คือเนี่ยคือคือครั้งสุดท้ายได้ที่คุยกับคุณพ่อ
อีฟคุยกับผู้ช่วยค่ะเพราะว่าคุณพ่อพอตรวจโควิดเสร็จก็นอนพักที่ อี อาร์ นะคะเขาก็ไม่ให้ญาติเข้าไปเฝ้าเนาะ อี อาร์ ช่วงนี้นะคะก็โอเคก็รอพอได้ห้องก็คือคือมันเป็นเขาเรียกว่าช่วงที่ผ่านมาเราเรามีเรามีเขาเรียกอะไรอะเหมือนไม่ใช่กิจวัตรแต่มันเป็นสิ่งที่เราทำกันตลอดช่วงที่ผ่านมา
เป็นกิจวัตรปกติอยู่แล้ว
ใช่ค่ะมันเป็นเป็นช่วงที่ผ่านมาเราทำกันอย่างนี้มาตลอดเพียงแค่ว่าคราวนี้มันไม่ใช่อีฟที่เป็นคนพาไปแค่นั้นเอง
คือเราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ใช่ค่ะแล้วก็พอ พอ พอ พอช่วงกลางคืนนะคะ ก็ไม่มีอะไรคุยกันครั้งสุดท้ายก็โอเค เราก็เข้าที่พักอะไรเรียบร้อยสวดมนต์ แม่เขาก็คุยว่าโอเคพ่อโอเคไหมก็บอกว่าเนี่ยเออดูเขา ดูเขามีเรื่องเสมหะ ก็คุยกันแค่เรื่องเสมหะดูไม่ได้มีอะไร แล้วก็พอตีสอง ตีสองนิดๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ผู้ช่วยก็โทรมาเรื่อง เรื่องความดันที่สารน้ำเอาไม่ขึ้น แล้วก็คุณหมอก็โทรมาปรึกษาเรื่องการใช้ยากระตุ้นความดัน แล้วเพื่อนก็เลยเอ่อผู้ช่วยก็ถามว่าพรุ่งนี้กลับเลยได้ไหมบอกได้ เดี๋ยวจะโทรไปแจ้งเรือให้เขาขอขอขอเขาให้มารับเช้าเลยหกโมงค่ะ ก็เตรียมเตรียมว่าโอเคหกโมงกลับเลย แต่พอตีสี่ เขาโทรมาใหม่ ว่า ไม่น่าไม่ได้ได้นาน อยากให้คุยเลย ซึ่งเราก็ยังงงๆอยู่เลยว่า อ่ามัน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  มันไม่น่าจะไปถึงตรงจุดนั้นนะคะ แต่ แต่พอเราเห็นเขาแล้วเนี่ย เราก็รู้สึกว่า เราไม่อยากให้เขากังวลใจ หรือทุกข์ใจนะคะ อีฟก็ได้แต่บอกเขาว่าถ้าพ่อเหนื่อย ก็ขอให้พ่อพักเลย ไม่ไม่เป็นไร ใจก็คิดเหมือนกันว่าเราควรจะบอกเขารอหรือเปล่าหรือว่า คือบางคนอาจจะบอกว่าเออรอก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่า ถ้าเราพูดแบบอย่างนั้น เราก็คิดว่าเขาคง ไม่โอเค ก็เลยตัดสินใจบอกเขาว่า แม่ก็พูดเหมือนกันว่าเออพ่อ ไม่ต้องห่วงนะอะไรเงี้ยเรา พวกเรารักพ่อมากที่สุดเลย แล้วก็เขาก็ค่อยๆ ค่อยๆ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 หลับไป เสียใจค่ะ แต่ก็เชื่อว่าพ่อเข้าใจ เพราะว่า คือ มันไม่มีใครรู้เรื่องแบบ ไม่มีใครอยากให้เกิด เมื่อมันเกิดแล้วทุกคนอาจจะโทษตัวเองใครๆก็โทษตัวเอง ผู้ช่วยเขาก็รู้สึกว่าเขาจะทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมใครอยากจะอย่างนี้ไหมใครอยากจะอย่างนั้นไหม แล้วก็ตอนแรกก็รู้สึก เขาเรียกว่าหนักอึ้ง นะคะทุกคนคงรู้สึก หนักอึ้ง แต่แม่เป็นคนที่เข้าใจมากที่สุด แม่พูดอย่างนี้ว่าพ่อมีชีวิตที่ดี ดีมากๆนะคะ แล้วสิ่งเดียวที่เราทำให้เขาได้ก็คือ ทำให้เขาหมดความกังวลใจ หมดห่วง เขาจะหลับแล้วก็ไม่ควรจะต้องให้เขามานั่งรู้สึกว่าเขาต้องมา โอ๋ใครหรือว่ามาอะไรอีก เขาควรจะรู้ว่าเราอยู่ได้ เราโอเค เราจะไปต่อได้ เราจะสานต่อชีวิตที่เขาให้ไว้เนี่ย ได้เป็นอย่างดี ค่ะ ก็เลย ก็เลย โอเค มาถึง ก็ได้ไปเห็นพ่อ พอได้เห็นเขา เขาดูผ่องใสค่ะ เขาไม่ได้ดูเหมือนคนป่วย แล้วเขาก็ดูสงบ ไม่ได้ดูเหมือนตอนช่วงที่เขาลำบากต่อสู้ ไม่เหมือนช่วงที่เราผ่านช่วงเวลาแย่ๆกันมาค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า พ่อคงไปในที่ที่ดีมากๆ แล้วเขาก็คงเหนื่อยมากแล้วจริงๆ เพราะเขาดูสงบแล้วก็ดูมีความสุขที่ได้หลับพักสักทีนะคะ แล้วก็คนดูแลก็บอกว่าก่อนพ่อจะไป พ่อเขาเห็นแสงสีเขียว อันนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไง เหมือนกับว่าเขาเห็นแสงสีเขียว เราก็เชื่อว่าแสงนั้นแหละคงเป็นคงเป็นแสงที่นำพาเขาไปในที่ที่ดีค่ะ
คุณแม่ก็คือเข้มแข็งอย่างที่พี่อีฟบอกใช่ไหมคะเพราะว่าท่านก็เป็นคู่ชีวิตกันมาแบบยาวนาน
ค่ะ แม่เข้าใจได้ดีกว่าใครๆ แล้วอีฟคิดว่าสิ่งหนึ่งที่แม่คิดก็คือ เราทุกคนทำดีที่สุดแล้วนะคะ ถ้าเรารู้ เราก็คงไม่ไป มันมีช่วงเวลาที่เราลังเลเหมือนกัน ว่าเราจะไปดีไหม หรือว่าเราจะอยู่กรุงเทพ หรือเราจะยังไงดี แต่บอกตรงๆว่าช่วงนั้นน่ะอีฟคิดตรงๆว่า อืม เราคงต้องใส่ใจแม่บ้างค่ะ เพราะว่าแม่ก็ค่อนข้างหลายอย่างเหมือนกันค่ะแล้วแม่ก็อายุมาก
เหมือนคุณพ่อมันมันมันอา
หมายถึงตอนที่ อ๋อ
ตอนนั้น
ก็บอกค่ะ ก็บอกเขาว่า ก็พูดกับเขาเหมือนปกติว่า เออ เขารู้อยู่แล้วแหละว่าเรารักเขาแค่ไหน และอีฟก็รู้อยู่แล้วว่าพ่อรักอีฟแค่ไหน เพราะฉะนั้นอีฟเชื่อว่าถ้ามันเป็นความผิดพลาด พ่อก็ให้อภัยได้ และอีฟก็รู้ว่าพ่อก็รู้ว่าเรามีความตั้งใจอย่างไรค่ะ เพียงแต่ว่าเขาคงเหนื่อยจริงๆ เหนื่อยเหลือเกิน แล้วก็มันก็เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิด อย่างเช่น อาการแทรกซ้อนที่มันเกิดขึ้นค่อนข้างรวดเร็วนะคะ ซึ่งสิ่งที่ดีใจมากที่สุดก็คือเราได้ทำตามสิ่งที่เราตั้งใจกันไว้ตั้งแต่แรกว่าเราจะไม่ให้พ่อทรมานเลย ซึ่งเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ทรมานแบบนั้นจริงๆ
คือน้องอีฟเชื่อว่าคุณพ่อไปสบายไม่มีห่วงอะไรแล้วจริงๆ
อีฟไม่ได้ ตอนนี้ไม่ได้คิดว่าพ่อไปไหน อีฟยังคิดว่าพ่อยังอยู่กับเรา พ่อยังรับแขก นะคะ พ่อรู้ว่าคนที่มาเนี่ยมาเพราะรักเขา พ่อกลับบ้าน เมื่อวานบอกให้กลับบ้าน เขาก็กลับ เขาก็อยู่ที่บ้านกับเรา แล้วก็เขาอยู่ในที่ที่เขามีความสุข อยู่ในที่ที่เขารู้ว่าทุกคนรักเขาแค่ไหน ทุกอย่างที่ทุกคนส่งมาให้ อีฟเชื่อมั่นว่าพ่อได้รับ นะคะ แล้วก็ ทุกความตั้งใจ ทุกความอาลัย ทุกความรัก พ่อได้รับทุกอย่าง รวมถึงอันนี้ขออนุญาตแจ้งเลย ผู้ที่ตั้งใจประสงค์จะร่วมทำบุญกับคุณพ่อนะคะ อันนี้เราเป็นความตั้งใจของครอบครัวด้วยนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์ เราได้รับพระเมตตานะคะ เราก็อยากจะช่วยท่านสานต่อพระปณิธาน ทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนอยากร่วมทำบุญ ขออนุญาตนำไปสมทบทุนกับมูลนิธินะคะ ภัทรราชานุสรณ์ของ องค์จุฬาภรณ์นะคะ เพื่อให้ท่านได้ใช้รักษาดูแลผู้ป่วยต่อไป เอ่อ ขออนุญาตงดรับพวงหรีดนะคะ แต่ผู้ที่สั่งแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ เรารู้ว่าทุกคนตั้งใจ แล้วก็บางคนก็สั่งทันทีเลยที่รู้ว่าเรามีเรามีงาน แต่ว่าใครที่ยังไม่ได้สั่งก็ขออนุญาตให้ไปร่วมสมทบทุนโดยสามารถบริจาคไปทางมูลนิธิได้เลย ไม่ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมาผ่านทางครอบครัวค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกันแล้ว
อย่าง อย่างคุณ อย่าง
น้องมีบุญนะคะตอนนี้แบบ
อา ที่ผูกพันกับคุณตามาก
เข้าใจ ขนาดไหนหรือยังไง
มีบุญไม่เข้าใจค่ะเพราะเมื่อกี้เขาก็บอกคุณตาหลับ
อา อา
เมื่อเช้าเขายังวิ่งตามคุณตาลงกลับบ้านอยู่เลย อีฟถึงรู้ว่าพ่ออยู่ในบ้าน ก็คือเขาก็อยู่กับเราแหละ เราบอกให้เขากลับบ้านกับเราเขาก็กลับอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก็คิดว่าสิ่งที่เขาห่วงมากๆก็คือหลาน
อืม
เขาก็คงเป็นห่วงว่าอีฟจะเลี้ยงลูกได้ ได้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอีฟก็บอกเขาแล้วว่าพ่อไม่ต้องห่วงอะไรที่พ่อ หมายมั่นจะยกสมบัติให้มีบุญทุกอย่างก็จะเป็นของเขาค่ะ
ตัวพี่อีฟเองอะค่ะเพราะว่าพี่อีฟเองก็เหมือนแบบต้องดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะความสตรองของเรา
คุณพ่อ
อีฟว่าใครที่ได้รับความรัก จากพ่อแม่แบบที่ได้ ก็คงต้องเข้มแข็งเหมือนกัน อีฟไม่ได้เป็นลูกคนเดียวที่ เขาเรียกอะไรอะไม่ได้เป็นลูกคนเดียวที่อยู่คนเดียวนะคะอีฟเป็นลูกคนเดียวที่รายล้อมด้วยสิ่งที่พ่อแม่สร้างไว้ให้ ดูคนที่มาก็ได้อะ ดูคนที่มาช่วยงานเรานะคะดูดูพี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็ได้ อีฟไม่เคยอยู่คนเดียวนะคะ มันทำให้อีฟผ่านช่วงเวลาทุกช่วง ได้แค่เพราะว่าอีฟเป็นลูกพ่อกับแม่ นั่นคือสิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วที่พ่อให้เรา และอีฟก็ภูมิใจกับมัน
ความความที่อาต้อยเนี่ยเป็นที่รักของคนทั้งประเทศเนี่ย อยากให้น้องอีฟพูดถึงแฟนคลับของอาต้อย
ค่ะ
สักนิดหนึ่ง
เมื่อวานนี้อีฟได้รับข้อความนะคะ เยอะมาก ได้รับโทรศัพท์เยอะมาก โทรศัพท์อีฟแบตหมดทั้งวันเลย ไม่สามารถตอบใครอะไรได้เลยนะคะ คือญาติใกล้ชิด ญาติห่างๆ คนรู้จัก แฟนคลับ คนไม่รู้จักกันเลยนะคะ ทุกทางเลยที่ส่งมา ส่งไปทางญาติก็มี สิ่งหนึ่งที่อีฟรู้ตั้งแต่พ่อยังมีชีวิตก็คือ พ่อเป็นคนที่ให้ความสุขกับคนอื่น ให้ความรัก ความเมตตากับเพื่อนร่วมงาน พี่น้องในวงการ เขาเป็นคนที่ให้อะค่ะ วันนี้เขาก็เลยได้รับ เขาก็เลยได้รับทุกอย่างเลยที่หลั่งไหลกลับเข้ามา และอีฟก็เชื่อว่าพ่อได้รับทุกทุกอย่างที่ทุกคนส่งเข้ามา เหมือนที่อีฟบอก ช่วงที่ตั้งแต่ช่วงที่พ่อป่วยก็มีคนส่งข้อความมาตลอด อีฟก็พยายามอ่านให้เขาฟังนะคะ ช่วงนั้นอ่านไหว ตอนนี้อ่านไม่ไหว แต่คิดว่าคงไม่ต้องอ่าน เพราะว่าพ่อคงได้รับเองทุกข้อความ
อีฟ
ก็ขอบคุณมากๆ
อีฟมีคำสอนอะไรของพ่อที่เป็นหลักยึดเหนี่ยวในการใช้ชีวิตหรือว่าดูแลชีวิตตัวเองต่อไปบ้างไหมอะ
มีเยอะเลยค่ะ พ่อสอนจนจนวันสุดท้าย
อืม
เยอะมากๆ คำพูดที่พ่อสอน เอา เอา เอานี้เป็นแบบ เป็นคำเขาเรียกอะไรนะ คำที่เขียนแล้วกันนะ เขาเขียนแปะรถไว้ เขาบอกว่า คนแท้ต้องไม่ท้อ คนท้อไม่ใช่คนแท้
อืม
อันนี้เป็นคำที่เขาเคยเขียน และเป็นคำที่จำได้ดี นอกจากนี้ก็จะมีการสอนวิธีการใช้ชีวิต พ่อเป็นคนง่ายๆ สบายๆ ถ่อมตัว ไม่เคยคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ อภิสิทธิ์ชนอะไรนะคะ นั่นคือทำให้เขาเป็นคนที่แบบคนรักเขา อีฟก็เลียนแบบเขา ใช้ชีวิตง่ายๆ อะไรก็ได้ ก็เขาสอนให้อีฟรู้ว่าชีวิตคนเราเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด เปลี่ยนแปลงได้ตลอด คือพ่ออีฟเริ่มต้นจากศูนย์ ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุด วันหนึ่งเนี่ย ปลายทางของชีวิตเนี่ย มันก็ยังมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้อีก เนี่ยแหละค่ะ ก็คือเป็นสิ่งที่พ่อให้ไว้ จนแม้แต่สุดท้ายเนี่ย เขาก็ยัง เขาก็ยังสอนอีฟรู้ว่าความกตัญญูคืออะไร
โอเคนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เห็น อีกขอนิดนึงครับเห็นว่าตั้งใจจะเก็บศพคุณพ่อไว้ร้อยวัน
ค่ะ ก็คือแผนนะคะ อันนี้แผนก่อนนะคะ คืออีฟคิดว่าช่วงนี้โควิด คนก็อาจจะทยอยทยอยกันมา ก็เลยคิดว่าเราอาจจะมีการสวดทุกทุกสัปดาห์นะคะ ไปจนกว่าจะครบร้อยวัน
ค่ะพี่อีฟขอเรื่องพลังใจในการสู้มะเร็งอีกสักเรื่องค่ะเพราะว่าผู้คนพูดถึงเยอะมากอาต้อยยังไงบ้างคะพลัง
ค่ะ ก็พ่อก็มีพลังของทุกคนที่ส่งมา พลังของครอบครัว แล้วก็หลานเป็นเป็นแกนกลางนะคะ แล้วก็เป็นข้อต่อรอง เวลากินไม่กินเวลาอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีหลานเป็นข้อต่อรองว่า เออ ทานหน่อยนะคะ จะได้มีแรงเล่นกับหลานนะ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีฟคิดว่าพ่อเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ แต่ไหนแต่ไรมา พ่อทำงานแค่ไหนดึกแค่ไหนอะไรเงี้ย เขาก็ไม่เคยไม่กลับบ้าน กลับบ้านทุกวัน ตั้งแต่อีฟเด็กเขาก็กลับมาก็อดหลับอดนอนอุ้มเรา ตั้งแต่อีฟยังเล็กๆนะคะ มันก็ทำให้เรารู้ว่าพลังใจของเขาก็คือความที่เขาอยากอยู่กับครอบครัวให้นานที่สุด
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณพี่พี่สื่อมวลชนมาก อีฟค่ะอีฟต้องนี้นะคะหลายชีวิตหนึ่งสองสาม อีพี่เบิร์ด
ตอนนี้นะครับหนึ่งสองสาม
พี่น้ำถ่ายหน่อย ฮะ พี่กล้องนี้หน่อยขอโทษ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 นะคะ